สวัสดีคุณผู้ฟังทุกท่านคะ วันนี้เรามาเรียนรู้หัวข้ออันทรงพลัง เกี่ยวกับจิตตานุภาพบังคับตนเอง เหตุใดเราจึงต้องใช้จิตตานุภาพบังคับตัวเราเอง จะใช้บังคับคนอื่นเสียไม่ดีกว่าหรือ เพราะเหตุใดเราจึงจำเป็นจะต้องใช้พลังจิตตานุภาพบังคับตัวเราเองก่อน และฟังคลิปงานสอนนี้ที่จะเป็นประโยชน์ในการเรียนรู้ศิลปะของการใช้ชีวิตและจิตวิญญาณค่ะ เมื่อเรามีพลังจิตตานุภาพ เหตุใดเราจึงไม่สามารถใช้พลังจิตตานุภาพนี้ในการบังคับผู้อื่น นี่เป็นปัญหาที่ชอบถามกันอยู่เสมอ และคำตอบมีอยู่ดังต่อไปนี้คือ ใครเล่าในโลกนี้จะเป็นที่พึ่งแก่เราได้ดีเท่าตัวเราเอง ใครเล่าจะมาทำประโยชน์ให้ได้มาก เท่าที่เราจะทำให้แก่ตัวของเรา หลักธรรมทุกๆลัทธิย่อมยืนยันว่าตนเองเป็นที่พึ่งของตนอย่างประเสริฐที่สุด และตนเองจะทำประโยชน์ให้แก่ตนได้มากกว่าดีกว่า ถาวรมั่นคงกว่าที่คนอื่นจะทำให้ เมื่อเป็นเช่นนี้ แทนที่เราจะทะเยอทะยาน ใช้จิตตานุภาพที่ปลูกทำขึ้นแล้วนั้น ไปบังคับผู้อื่น เราจะใช้จิตตานุภาพอันนั้นเป็นเครื่องบังคับตัวเราเอง ให้ทำประโยชน์แก่ตัวเราเองเสียทีเดียว โดยไม่ต้องรบกวนผู้อื่น ดังนี้จะไม่ดีกว่าหรือ อีกประการหนึ่งเล่า การที่คนอื่นจะมาทำร้ายแก่เราอย่างไร ก็ยังไม่ร้ายเท่ากับที่เราทำให้ตัวเราเอง เพราะการที่คนอื่นจะมาประทุษร้ายเรานั้น เรายังจะมีทางฟ้องร้องเรียกค่าเสียหายได้บ้าง แต่ถ้าเราทำให้ตัวของเราเอง ก็ไม่รู้จะไปเรียกค่าเสียหายจากใคร เพราะฉะนั้นการใช้จิตานุภาพบังคับตนเอง มีให้ทำร้ายตนเองนั้น จึงจำเป็นยิ่งกว่า ที่จะคอยป้องกันการกระทำร้ายจากคนอื่น อันหนึ่งเป็นความจริงอันมีพิสูจน์แน่นอนแล้วว่า ใครที่ไม่สามารถบังคับตนเองตามหลักที่กล่าวไปนี้ได้แล้ว ก็ไม่สามารถจะบังคับคนอื่นได้เลย นี่เป็นกฎธรรมดาของจิตศาสตร์ ฉะนั้นผู้ที่ใจร้อนไปฝึกฝนทำการบังคับคนอื่น ก่อนที่จะบังคับตนเองให้สำเร็จเสียก่อนแล้ว ย่อมพยายามก็เสียแรงเปล่า ไม่ได้ผลดีอะไรเลย การใช้จิตตานุภาพบังคับตนเองนั้น มีสาขาที่แยกออกเป็นเจ็ดประการดังนี้ หนึ่ง บังคับความหลับความตื่น สอง ทำความคิดให้ปลอดโปร่งว่องไวในเวลาตื่นขึ้นแล้ว สาม เปลี่ยนความคิดได้ตามต้องการ สี่ สงบใจแม้เมื่อตกอยู่ในอันตราย ห้า เปลี่ยนนิสัยความเคยชินของตัวจากร้ายเข้ามาหาดี หก ตรวจตราตัวของตัวเองเป็นครั้งเป็นคราวโดยสม่ำเสมอ และ เจ็ด ป้องกันรักษาตัวด้วยจิตตานุภาพ วิธีที่หนึ่ง บังคับความหลับและความตื่น การหลับนอนเป็นความจำเป็นในชีวิตของมนุษย์ คนที่ได้หลับอย่างสมควรแล้ว เวลาตื่นขึ้นย่อมมีมันสมองปลอดโปร่ง มีกำลังกายแข็งแรง มีความมานะพยายามในอันจะกระทำความดี และแสวงหาประโยชน์เพิ่มพูนให้แก่ตน ในตาสว่าง เสียงแจ่มใส ร่างกายคล่องแคล่ว มีชีวิตสดชื่น เหมือนต้นไม้ที่ได้รับการพรวนดินรดน้ำอย่างดี เวลานอนหลับ เป็นเวลาที่ความชราหยุดเดิน เป็นถ้อยคำของนักปราชญ์ และมีความจริงอยู่เป็นอันมากว่า กล่าวคือ มนุษย์เราตั้งแต่เกิดขึ้นก็เดินเข้าไปหาความชรา หรือกล่าวอีกนัยหนึ่งว่า ความชราเดินมาหา แต่เวลาที่คนเรานอนหลับ เป็นเวลาที่ความชราหยุดเดิน เพราะฉะนั้นคนที่นอนมากจึงแก่ช้า และคนนอนน้อยจึงแก่เร็ว และถ้าคนเราไม่นอนเสียเลย ก็ต้องตายในไม่กี่วัน คนโบราณหรือคนที่ป่าเถื่อนที่สุด ปรากฏว่าอายุยืนมากๆ ทั้งนี้ก็เป็นเพราะคนเหล่านี้ไม่รู้จัก หรือไม่ใช้จุดโคมไฟอย่างพวกเราในสมัยนี้ แต่พอสิ้นแสงตะวันก็นอน และพอตะวันขึ้นก็ตื่น ไม่ทำการฝ่าฝืนธรรมชาติ สมัยนี้พวกเรารู้จักใช้โคมไฟ นอนดึกและตื่นสาย หรือใช้เวลากลางวันเป็นเวลานอน และใช้เวลากลางคืนเป็นเวลาตื่น ซึ่งเป็นการตรงกันข้ามกับความประสงค์ของธรรมชาติ พวกเราจึงตายเร็วกว่าคนสมัยโบราณ ไม่มีอะไรจะทำความรำคาญเท่ากับการนอนไม่หลับ เวลาล่วงไปเปล่าโดยไม่ได้ทำอะไรที่เป็นประโยชน์ และกำลังร่างกายเสียไปโดยไม่ได้ผลตอบแทน ใครที่นอนหลับในเวลาที่ต้องการหลับได้เสมอแล้ว ก็นับว่าเป็นคนเคราะห์ดีที่สุด เหตุที่ทำให้คนนอนไม่หลับมีอยู่สองประการคือ หนึ่ง ร่างกายไม่สบายพอ และ สอง ความคิดฟุ้งซ่าน ในเรื่องร่างกายไม่สบาย ย่อมจะเกี่ยวด้วยโรคภัยในตัว หรือรับประทานอาหารที่ย่อยยาก แต่เมื่อเราได้บำรุงร่างกาย ตามนัยยะที่กล่าวมาแล้วในบทที่หนึ่งนั้นแล้ว ก็จะช่วยบรรเทาสาเหตุ ข้อที่หนึ่งนี้ได้มาก เหลือแต่วิธีที่จะนอน กล่าวคือ นอนอย่างไรจึงจะหลับง่าย มีวิธีควรปฏิบัติตามอยู่ดังนี้ เวลานอนควรระวังให้ร่างกายทุกส่วน ได้รับความผ่อนพักทั่วตัว กล่าวคือ แขนขาให้เหยียดสบาย หมอนไม่สูงเกินไปจนเมื่อยคอ ที่นอนไม่ต่ำตอนกลางจนตัวงอ ทำให้หน้าอกแฟบ ควรนอนตะแคงข้างขวาหรือถ้าจะนอนหงายก็ควรให้เอียงข้างขวาเล็กน้อย ซึ่งเป็นท่าที่ร่างกายจะได้รับความผ่อนพักอย่างดีที่สุด เรื่องความคิดฟุ้งซ่านเป็นมูลเหตุอันสำคัญของการนอนไม่หลับ ตามปกติคนเราจะนอนหลับง่ายที่สุดในเมื่อจิตไม่คิดถึงอะไรเลย แต่ถึงแม้จะคิด ถ้าคิดสิ่งหนึ่งสิ่งใด แต่อย่างเดียวก็ยังพอหลับได้ง่าย แต่โรคนอนไม่หลับนั้นเกิดจากความคิดที่เร่ร่อนไม่เป็นระเบียบ อย่างที่กล่าวมาแล้วในบทที่หนึ่ง เพราะฉะนั้นทางที่ดีที่สุดก็คือ ในชั้นต้น พยายามคิดถึงเรื่องใดเรื่องหนึ่งแต่เรื่องเดียวเสียก่อน ครั้นแล้วก็เลิก ไม่คิดถึงอะไรเลยทีเดียว กระทำใจให้หมดจด เหมือนน้ำที่ใสสะอาด จริงอยู่วิธีนี้คนทั่วไปจะกระทำไม่ได้ตลอดไปทุกคน แต่สำหรับผู้ที่ฝึกฝนจิตานุภาพตามวิธีที่กล่าวมา จะสามารถนำได้โดยไม่ลำบาก นี่แหละเป็นผลอันแรกที่จะพึงได้จากการใช้จิตานุภาพบังคับตนเอง แต่การบังคับความหลับเท่านั้นยังไม่พอ ยังต้องพยายามบังคับความตื่นอีกด้วยกล่าวคือ ให้เราสามารถตื่นได้ในชั่วโมง หรือแม้แต่นาทีที่เราต้องการ โดยไม่ต้องให้ใครปลุก ซึ่งเป็นการรบกวนเอาเปรียบคนอื่น การตื่นนอนไม่ได้ตามกำหนดเวลานั้น ย่อมจะเกิดความเสียหายได้มากๆ เช่น ในเวลาเดินทางไกล ถ้าไปจับรถไฟหรือเรือไฟไม่ทัน ตั๋วรถหรือเรือที่ซื้อไว้เป็นจำนวนเงินตั้งพันๆ ก็เลยจะใช้ไม่ได้ ฉะนั้นจึงจำเป็นที่จะต้องบังคับตัวเราให้ตื่นได้ตามเวลาที่ต้องการ วิธีบังคับนั้นไม่เป็นของยาก แต่สำหรับผู้ที่ได้ฝึกฝนตามวิธีที่กล่าวในบทที่หนึ่งมาแล้ว ก็ยิ่งจะง่ายที่สุด กล่าวคือ ให้เรามีความต้องการอันเดียวในเวลาที่เราหลับว่า เราจะตื่นในชั่วโมงนั้น นาทีนั้น เมื่อความต้องการอันนี้แน่วแน่จริงๆ ไม่ใช่ต้องการอย่างเกลียดค้านแล้ว เราก็จะตื่นได้จริงๆ จะตื่นในชั่วโมงนั้นหรือแม้ในนาทีนั้นเอง แต่เรื่องนี้ไม่ใช่ของหัดยาก อาจได้ผลทันทีในการหัดทำครั้งแรก ร่างกายเป็นธรรมชาติที่คอยปฏิบัติตามคำสั่งของใจอยู่เสมอ ขออย่างเดียวแต่ให้คำสั่งของใจนั้นเป็นคำสั่งที่เด็ดขาด ไม่ใช่คำสั่งอย่างเกลียดค้านเท่านั้น และวิธีการสั่งจิตแบบใช้จิตานุภาพนี้ ยังสามารถสั่งจิตให้กำหนดตามเป้าหมายที่เราต้องการได้ตามความสมประสงค์ด้วย แต่วิธีการทุกอย่างต้องผ่านขั้นตอนในการเรียนรู้และฝึกฝน และสำหรับหัวข้อ ทำความคิดให้ปลอดโปร่งว่องไวในเวลาตื่นขึ้น และเปลี่ยนความคิดได้ตามต้องการ จะขออนุญาตอธิบายในคลิปวิดีโอในหัวข้อถัดไปค่ะ ขอบคุณสำหรับการกดแชร์ออกไป ให้จิตวิญญาณที่หลับไหลได้มีโอกาสได้ตื่นรู้